สวัสดีค่ะ และเราก็มาพบกับสีสุดท้ายในวันนี้นะคะ ซึ่งหัวหน้าทีมหรือแม่ทัพทีมไม่อยู่เนาะก็เลยส่งลิงอีกตัวหนึ่งมาแทนนะคะ
ไป
<laughs> ก็เลยส่งลิงอีกตัวหนึ่งมาแทน ซึ่งเป็นรองหัวหน้า วันนี้เราก็จะมีคำถามเรียกความพร้อมของสีแดงในงาน The Match EP 2 ของเราในวันเสาร์นี้เช่นกันคำถามแรกเลยที่จะถามก็คือว่าสีแดงมีความพร้อมมากแค่ไหนคะ
ใช้คำว่าพร้อมมากๆพร้อมตั้งแต่เห็นตัวแล้วโอ้
โอ้คือ
หยุดไอ้ตอนนี้เขาซ้อมกันแบบจริงจังมากบอกเลย
ซ้อมจริงจังมากแต่หัวหน้ากับรองหัวหน้าไม่ซ้อมงงนะ
ซ้อมจริงจังมาก เอ้ยเก่งอยู่แล้วครับ
<laughs> โอเคทีเนี้ยถ้าให้เทียบกันระหว่างสีสี ซึ่งมีสีแดง สีส้ม สีชมพู แล้วก็สีทอง คิดว่าการแข่งขันครั้งนี้ สีไหนจะเป็นผู้ชนะคะ
สีแดงแน่นอนครับสีส้มตัดออกก่อนดูจากธงสีแล้วน่าจะต้องจำวัด
ว้ายแล้ว
สีทองไม่ไหวไม่ไหวสีนี้
นางเอกนะ
สีชมพูน่าจะสู้ได้อยู่แต่น่าจะคงไม่พลาดยังไงก็สีแดงฮะ
โอ้ยหรอยังไงก็ต้องสีแดงอยู่แล้วใช่ไหม
สีแดงเท่านั้น
ทีนี้ถ้าถามว่าสีแดงได้ที่หนึ่งไปแล้วใช่ไหมแล้วสีไหนคิดว่าน่าจะเป็นที่สองรองมาจากสีแดง
โอ้ยากเลย ถ้าตัดสีแดงออกเนี่ยน่าจะเห็นอยู่แต่ถ้ายังมีสีแดงอยู่ก็น่าจะยากเนาะ
สมมติถ้าสีแดงออกไปสีอะไรจะเป็นที่สองสีอะไรจะเป็นที่หนึ่ง
ให้สีทองแล้วกันเขาดอกทอง
<laughs> แรงจริง ทีเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยกระซิบบอกมาว่าสีชมพูอ่ะเขามาบอกว่ารางวัลเขาอ่ะ เยอะกว่าแล้วก็เป็นรางวัลที่สูงกว่ามีจำนวนที่มากกว่าศักยภาพของสีแดงยังไงยังไงก็ไม่ได้ที่หนึ่งสีแดงว่าไงบ้างคะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นกีฬาเป็นทีมได้ถ้วยสองคนหรือเปล่าในทีมสีชมพูอ่ะคิดดีๆใช่
โอ้ย ทั้งทีมได้ด้วยสองคนหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ตาย
สีแดงเขาแบบการันตีนะคะทั้งหัวหน้าทีมและลูกทีมได้ถ้วยเยอะมาก
น่าสงสารเขานะคะ
ใช่ครับเขาได้ถ้วยกันสองคนในทีมครับน่าสงสารเขานะครับ
สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรไปถึงสีอื่นบ้างคะ
ก็อยากให้ทุกสีเล่นให้เต็มที่ครับเล่นให้สนุกถึงจะรู้อยู่แล้วว่าสีแดงชนะแต่อยากให้ทุกคนมาจอยแล้วก็มาสนุกกันได้แลกเปลี่ยนเพื่อนๆใหม่ๆแต่ละตัวกันครับ
ขอบคุณค่ะ